สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ซ
สวัสดีค่ะน้องนกยูง
ี ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Unit School กับสจกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ EP
ห้า
5 แล้วค่ะ EP นี้ก็ยังอยู่กันที่ระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิ์ การเช่าหรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกร ผู้ได้รับที่ดินพุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่หมวดที่ 3 ค่ะพี่ซีหมวดที่
ค่ะ
3 ว่าด้วยเรื่องอะไรคะ
หมวดที่3นะคะก็คือการจัดที่ดินแทนที่เกษตรกรผู้ได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์ซึ่งสละสิทธิ์หรือถึงแก่ความตายค่ะ
อ๋อ หมวดที่ 3 ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ พี่ซีขาเคยได้ยินมาว่าที่ดินสปกค่ะ
ค่ะ
โอนให้กันไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆแล้วนะคะที่ดินที่เกษตรกร ได้รับมาเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะสละสิทธิ์ให้กับ
อื ม
คู่สมรส
คู่สมรส
บุตรหรือเครือญาติได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าเข้าใจผิดว่าโอนไม่ได้ไม่ใช่
ใช่
คือโอนได้สละสิทธิ์ได้ก็ให้คู่สมรสบุตรหรือเครือญาติสามารถทำได้
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เผื่อบางท่านเข้าใจผิดนะคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
โอนได้นะคะแล้วถ้าสมมติกรณีคนในครอบครัวค่ะไม่สนใจที่จะทำเกษตรกรต่ออย่างหนูเนี่ยหนูเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ประสงค์จะทำต่อแล้วจะโอนให้คนนอกครอบครัวเราได้ไหมคะ
ถ้ามีเหตุจำเป็นนะคะ
ถ้ามีเหตุจำเป็นค่ะ
ก็อย่างเช่นเกษตรกรผู้ที่ได้รับ ที่ดินมาเนี่ย
ค่ะ
ชราภาพ
ชราภาพ
ทุพพลภาพ
ทุพพลภาพ
หรือว่าเจ็บป่วยเรื้อรัง
อ๋อจะป่วยเรื้อรังค่ะ
หรือประสงค์ที่จะประกอบอาชีพอื่นและ
ค่ะ
หรือว่า ไม่ประสงค์ที่จะใช้ที่ดินผืนนี้อีกแล้วอะค่ะ
ค่ะ
หรือรวมไปถึง ไม่มีบุตร
อือฮึ
หรือไม่มีคู่สมรส
ค่ะ
หรือว่าในกรณีที่บุตรหรือคู่สมรสเองเนี่ยก็ไม่ประสงค์ที่จะ ทำ ประโยชน์ในที่ดินผืนนี้หรือว่าประกอบอาชีพอื่นด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีแบบนี้
อือฮึ
ก็จะสามารถสละสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะให้เกษตรกรรายอื่นเนี่ยเข้ามาทำประโยชน์แทนที่ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าสมมุติอย่างเงี้ยค่ะพี่ซีขา
อืม
ยังทำไหวอะพอทำไหวแล้วกันพอทำไหวอยากจะสละสิทธิ์ที่ดินบางส่วนให้เพื่อนมาช่วยทำบ้างคนละ50 50อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไหม
ในกรณีนี้นะคะก็ ในกรณีที่สละสิทธิ์บางส่
บางส่วนค่ะใช่คนละครึ่ง
วนเนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะในกรณีที่เกษตรกรรายนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชราภาพ
อืม
ทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยเรื้อรังเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเหมือน แรงไม่พอที่จะทำ
ค่ะแรงไม่พอ แรงไม่พอที่จะทำทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากแบ่งให้เพื่อนพี่น้องเกษตรกรมาร่วมทำด้วยบ้างก็ได้อ๋อค่ะพี่ซีขารายการเราวันนี้มีเซอร์ไพรส์มีจดหมายจากทางบ้านด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ทางบ้าน
จดหมายจาก
ส่งมาจากทางไหนคะ
จดหมายจากทางบ้านนะคะฉบับแรกนะคะจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะท่านผู้ชมค่ะถามมาว่าเอกสารสิทธิ์สปก
ค่ะ
4-01 ค่ะเป็นชื่อคุณพ่อนะคะพี่ซีแต่ตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตแล้วค่ะจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเป็นชื่อคุณพ่อ อ๋อเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภายใน1 ปีเลยค่ะ เราเนี่ยที่เป็นทายาทถ้าเราประสงค์ที่จะใช้พื้นที่นั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องไปติดต่อ ยื่นขอรับการจัดที่ดินแทนที่ ของคุณพ่อ
ค่ะ
ที่คุณพ่อ
เสียชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิตเนี่ย ที่สปก.จังหวัด
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีการจัดที่ดินแทนที่ให้กับทายาทรายนั้นๆนะคะต่อไปค่ะ
อ๋อภายใน1
ค่ะ
ปีเนาะเราเน้นย้ำค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อจดหมายฉบับที่2ค่ะพี่ซีค่ะ
ค่ะมาจากไหน
มาจากภาคใต้กันบ้างค่ะทีนี้จากจังหวัดสงขลานะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ถามมาว่าเอกสารสิทธิ์สปก 4-01 นะคะทีนี้เป็นชื่อคุณแม่บ้างล่ะ
เป็นชื่อคุณแม่
เป็นชื่อคุณแม่นะคะนำไปจำนองไว้กับสถาบันการเงินนะคะแต่ตอนนี้คุณแม่เสียชีวิตแล้วค่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็ ในกรณีนี้
ค่ะ
ก็เหมือนเราก็รับช่วงต่อ ก็คือผู้ที่ได้รับจัดที่ดินแทนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่ามีสิทธิ์มีหน้าที่ในการ
ค่ะ
จัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ที่ได้รับ ที่ดินรายเดิม
ค่ะ
หรือว่าคุณแม่ที่ผู้เสียชีวิตนั่นเองรวมไปถึงผู้ที่สละสิทธิ์ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
คนที่มาแทนที่เนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องรับทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน
อ๋อ
ส่วนนั้นไปอะค่ะด้วยเลยค่ะอย่างในกรณีอย่างเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
จำนองไว้
ค่ะ
เราก็ต้องรับหนี้จำนองนั้นต่อค่ะถ้าเผื่อเราเข้าไปแทนที่ค่ะ
อ๋อ อ๋อพูดง่ายๆก็คือให้ไปจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็คือรับหนี้สินไป
จัดการ ค่ะรับหนี้สินมาก่อนรับทราบว่าคุณแม่มีหนี้สินเท่าไหร่แล้วก็ไปจัดการหนี้สินของคุณแม่ให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาเข้ากระบวนการจัดที่ดินแทนที่ถูกไหมคะ
รับหนี้สินค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ
ยกเว้นในกรณีการฝ่าฝืนระเบียบ
ค่ะ
โดยการโอน
อือฮึ
หรือการทำประโยชน์ในที่ดินโดยให้บุคคลอื่นเนี่ยมาทำประโยชน์หรือว่าที่เรียกว่าทำผิดวัตถุประสงค์
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ ก็จะไม่สามารถที่จะ จัดที่ดินแทนที่ ให้ได้ค่ะ
ซับซ้อนมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ซับซ้อนและมีความละเอียด
ซ้อนมาก ค่ะ
เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะที่ดินสปก.แล้วก็กฎระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆในการใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะสามารถเข้าไปอ่านระเบียบต่างๆได้ที่ในเว็บไซต์ของทางสปก.นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสามารถที่จะ กริ้งกลางสอบถามไปที่สปก.จังหวัดหรือว่าทั้งส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ค่ะในส่วนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เว็บไซต์ของสปก.ของเราจำแม่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
aro.go.th ค่ะ
อ๋อจำง่ายมากเลยค่ะ เว็บไซต์หรือไม่สปกจังหวัดทุกที่นะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็สำหรับ Unit School EP 5 ของเราวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพี่ซีขาเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยค่ะวันนี้พี่ซีและน้องนกยูงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ